สวัสดีครับเมื่อนี้มากิน หนึ่งลิ้นงัวอบสมุนไพรครับผม ไว้ไทยพี่น้องเบิ้ง
สองกิโลเลยค่ะ
เออนี่
สองกิโลเดี๋ยวนี้
สองกิโลบ่
ลิ้นใหญ่ๆแม่นเกือบสองโลพุ่นแล้วนี่
สองกิโลนี่ สองกิโลครับ
อยากกินเลือด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คนจะกินเลือดก็
อืม
ให้พ่อปาดให้ลูกนั่นปาดทางหางให้ลูกกินสักกำจังเปื่อยนะ
นี่ครับ
ปาดกระหล่ำบางแก้วข่อย
อืมกำลังแก้วอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งโอ้ลูกก็ได้ กินเลือดก็ได้
หอนหอน
ปูฮอดที่บ้านน่ะ
โอ้ จะเป็นลม
น้ำก็มากันหยุดหยุดไปไปมามา โอ้ฮอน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 พี่น้องฮอน เราต้องใส่เกียงพี่น้องเลย นี่
มันมันปางกว่านี้
อะไรนะลูกอร่อยไหม
มันปางมันปางกว่านี้
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง โอ้ฮอนฮอนพี่น้องเลย
มันมีน้ำนี่
อืมน้ำเลือด
น้ำเลือดเหรอ
อืม
มีเลือดอยู่ข้างในเหรอ
พอดีแซ่บ ลิ้นงัวครับนี่
มันไม่หนูกินได้
สงสัยเป็น งัวพันเอียงแล้วนี่ อืมฮอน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 
อยากกิน
แกงวะ
อืม
อยากกิน
แกงวะ
แจ้ง มันสิคำแล้ว
นี่ เอา
ไปกินเร็วๆไปกินเร็วๆ
ลองชิมดู
เคี้ยวได้หรือเปล่าหนูนะ
ไม่เดี๋ยว จะกินเลือด
กินเลยลูก ลูกข่อยมักเลือดเลือกบัด นี่แกนี่ออกแล้วลูกนี่ นี่เออเอารสกินได้หมดนะ
เกี่ยวให้นะ
นี่ ลุยพี่น้อง
อันนั้นมันนะหมอ
แก้วให้ยังอ่ะ
เสียอยู่ลูก นะ มันกินที่หอม มันกินเคี้ยวได้หรือเปล่า
อืมอร่อยมากเลย
ทำไมแม่แม่มันกินอันนี้ล่ะ
เอามันไปนั่งไม่ได้มันแคบ นะ
ไม่แต่หนูกินไม่ได้
โอ้ตายแล้วเนาะ เนี่ยป้อน
จะป้อนทำไม ไม่
ถ้าว่าต้องเปื่อยกว่านี้
อืม
มันบอก
เปื่อยเหรอ
หืม
หนึ่งอีกเบื้อง เออ ร้อนมั้ง เครื่องแกงกับมี
เอาเยี่ยม
กับข้าวกับกระเทียมกับหอมหัวแดงครับ กับผักกุเลิศ
งามงามผักเลยเนาะขึ้นยังไง เมี่ยงเลย
อย่างไร
กินอันนี้ได้หรือเปล่า
เจ้าค่ะอันต้นใหญ่อะไรยำอะไร
ใช่ไหม
ฝากไว้ทางนี้ข้างหน้า ไม่เห็น อืม แมน
มันแบบมันห่อนบ่
บอ อันนี้บอกที่บอกว่าให้ออก
อืมบอกก็ได้มันกินได้เหมือนแหละมันสุกแล้ว แต่ว่าบ่หยาบ
ไม่ยะ เผ็ดปะพูดเลยต่ำเจียวคือเผ็ดแท้
อืม
อยากช้อนตัก
หอดเจียวหาเจียวไปเลยทุกวันเผ็ด
อืม
อันนี้ตับทำไมวะ อันนี้อันนี้ตับอันนี้ตับ อันนี้ตับเหรอ
ไม่จับลูก
นี่ตับ
ไม่ใช่
อืม อืมอืมอืม อืมครับ อืม พริกขึ้นคอ มูจากหินหิน แต่บลู
ไม่มีขวดบีบ่
หาไม่เห็นอ่ะ
มันมีบีด้วยกันไม่ได้ใส่บี
คุณกี่ที่แสบเลยบอกเลย มันถือเกลือ
อืม
ไม่ใช่หรอ
อืม อิหยัง
อะไรวะ
อืม ไม่เหมือนหรอกอืม อืม
มันกินแล้ว
ลิ้นสองกิโลครับพี่น้องเนี่ย ลิ้นงัว
ยุงกัดอ่ะ ยุงกัด
จับเหมือนกันลูก อืมอืมนี่แล้ว
อืมก็ผักแพ้วคอย
เจ้าเผ็ดเจียวเจ้าเผ็ดกระเทียม
กินอะไรก็เยี่ยม แก้วัด
นั่นแหละค่ะ
อืมอืมอืม
ปลาก้อน
อืม
ยุงกัดเลย
กินมาละแทน อันคมนี่ก็
ยุงกินแล้ว
เผ็ด
นี่บนอะไรงงี้งี้ อืม
ไม่เห็นแม่ เห็นแต่กับแม่กับพ่อ ไม่เห็นแม่ ท้องฟ้าไม่สวย
อ๋อวันนี้ท้องฟ้าไม่สวยหรอ
ไม่สวย
หนูอย่าไปปรับนะ
อืมอืมอืมครับลูก ใช่ป่ะ
เผ็ดอยู่ทำมาเผ็ด
ครับ
เฮ้ย
อืม
ไม่มียุง ไม่มียุงก็หนีไปแล้ว ฝันด้วย อืมด้วย
อืม
อืม เผ็ด
ยำอะไรไป โอ้เผ็ด
เผ็ด
ไปตัดหน่อย โอ้อืม อืมไม่ใหญ่ซอยตัดหน่อยกัน อืม
โอ้ยเผ็ด
อยากกิน
ก็เหมือนเลย
ไม่มืด
ของจริงด้วย
จ้ะ
อันนี้ของจริงด้วย
อืมอันนี้จะมัน
ลองชิมดูแล้วมันขม
อืม
กินแล้วขม อืม อืม ไม่ปวด ปวดสักข้างเลย เดี๋ยวนี้ดีน้ำมัน
ที่ได้เก็บเกลือเยอะ
นี่ดีน้ำมัน กินกินข้าวเล่นดีน้ำมัน ดีน้ำมัน นี่ดีน้ำมัน ดีน้ำมันมันก็ติดอะไรกันยาก
อืม
ดีน้ำมันมันติดอยู่นะ
เนาะ
แต่มันติดหนึ่ง
อืม
เอาออกมันจะขม
ทั้งหอมทั้งเผ็ด
ครับหมูพริกตำมาตรงว่ะ
เอามาสามจุ่มหน่อย อืม
อืม
ดีน้ำมันแปลไว้ แปลไว้ไม่ต้องเอาออกเลยดินน้ำมัน
อุ้ย
แม่หนูหนูดินน้ำมันเอามาแปะนี้
อืม
หนูไม่เอาออก จะให้มัน
แจ้ง แม่ที่อยู่ไหนลูก
ไม่รู้
อืม มันเหนียมมันเนี่ยแซ่บ นี่กัน
โอ้ไม่กอด สิให้อยู่ เผ็ดไร
เอามา
แล้วก็เนี่ย
อืม
เปิดนะ
อืม
เปิดนะ
เปิดเลย
อืม อืมอืม อืมอืม
อันหัว หลายว่าวันนี้
โอ้ เหงื่อให้เหี่ยว ให้เหี่ยว อืม
มาระวัง
แซ่บมั้ง เมื่อกี้ข้านมาเนี่ยยังไปซื้อ
เสียบอยู่ ไก่เนาะ
โอ้
คนคือว่ามาแต่งอยู่สามใจ
มันขายไปเหรอ
เอ้าแต่คนนี่เดี๋ยว เงียบค่ะ
อืม จะตักน้ำให้พ่อกินหน่อย สีฟ้าลูก
อืมตัวสีเขียวแมันบอก
โอ้สีเขียว
รู้จักสีเขียวหรือเปล่า
โอ้รู้จักโก
เก่งยัง
ถ้าเมียน ดีใจหน่อย
โรงเรียนไม่ได้ไปหรอกแม่ว่าทางอื่นเขาเลื่อนไปวันที่หนึ่งละ
เลื่อนรถ
โอ้เลื่อนไปสามเอ็ดละ น่ะสามเอ็ดกรกฎาคมบ้านเท่าไหร่สิเลื่อน
มันเปิดก็บ่ให้ไปเลย ไม่ไปทั้งสอง
เดี๋ยวไปปั่นจักรยาน
เพื่อที่การันตีได้ว่าปลอดภัยบ่
ไม่เอาไปปั่นจักรยาน
จ้ะจ้ะ
ไปปั่นจักรยาน
แม่ว่าจะให้พ่อซ่อมให้
มันเอียง
อืมแล้วก็ซ่อมให้
ถ้าเราบอกว่าจะเป็นจะเปลี่ยนอันนั้นให้
เรา อันนี้ยังไม่ได้มันไงอ่ะ เนี่ย
อืม
มันไง
หนูว่าถ้า หนูว่า ขอซื้อจักรยานเถอะถ้าหนูเก็บไว้ปุ๊บแล้วก็จะปั่นเป็นเหมือนเดิม
เพิ่นว่าถอดหลอกให้เพิ่นซะเดี๋ยวสองมือเพิ่นก็ขี่เป็ด
มันได้หัวเสียบมันแล้ว สองมือไปหาหมอแล้ว
ขามันห่อจักรยานไป
เมน
สองวัน
แต่มันไม่ถึงพื้น
น่ะ
ไอ้ขี่มือเดียวเป็นไว้ขี่จนเป็นไข่
ขี่จักรยาน
แต่แต่ขามันไม่แต่ขามันไม่โดนพื้น
อืม
จักรยานอีแดงจำได้คันนี้
ตอนเด็กๆบอกว่าเล่น
ลายหิน อีหลี
เป็นตูเป็นตา แม่คือจื้อบ่ได้
อ่ะแมวความจำสัตว์เองอ่ะ
บอกให้กินปลากินปลากินปลากับโปรตีนมัน
ไม่น่าจะมีอะไรบอก ไม่น่าจะมีอะไรบอก
เย่เป็นตุ่ม พูดดีเด้
มีแต่คนทักพี่แอร์พี่แอร์เป็นตุ่ม
เอ้ย เอ้ย
ผ่านพลาสติกแอร์ยางพานเพื่อนเลยว่าอ้วนมานะ
มีเด้แอร์มีตรงนี้นี่
อ้วนอ้วน
เขาเอิ่นว่าไว้กำลังกิน
นี่แต่ ครูก็บอกว่าทำไมแก้วอ้วนจัง
เออคุณครูก็ทักเนาะ
ใครๆก็ถามพี่ทำไมว่าอ้วน ว่าอ้วน มานั่งด้วย
เขาเอิ้นว่าคนมีกินลูก คนมีอันจะกิน
เดินนั่งด้วย แก้มเธอไปไหมเนี่ยแก้มเธอ
โอ้ไหว เผ็ดเผ็ด
เอาบีไว้ใส่
โอ้ย เทิงเผ็ดเทิงอันยุงกัด มาเนี่ย
ไปนั่งแล้ว
เพิ่งสองโลกินไปฮอดเสร็จแล้ว
สิได้ครึ่งหนึงนะ
เกินนึง <laughs> ถ้าอุ่นอีกก็สิเปื่อยอีกค่ะ อุ่นอีกเปื่อยอีกแซ่บกว่านี้อีกพร้อม
บ๊ายบาย
เอาแกกินได้พร้อม
แม่น
ต้องตียุงพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอา อะไรจะพูดอะไร
มาบวช
เอา <laughs>
มาลุยต่อพี่น้องน้ำแซ่บ กินรสน้ำแซ่บซื้อมากินพี่น้อง
มากิน
อุ้ย
แตก
เห็นอยู่ว่าเขาเป็นโควิด
มด
โอ้ยพี่แก้วถือห่อนแมทปะนี่
ใส่ทุกทีเลยแม่เนี่ย
เอาก็ต้องใส่ดิลูก
ไปไหนตัวนั้น
ถ้าขายของ
ไอ้นุ่มกาดรถไฟมาครับ กล้วยทั้งสามคนเลย
วันนี้กลัวพายุอ่ะ
อืมฝนจะตกกินเสร็จก็ไปอาบน้ำ
ว่ากัน
ไม่กลับ
ว่าการเขาไปการช่วยเหลืออยู่ผมตกให้ คนว่าจะคือว่าบ่รอด มันจนบอกว่าพ่อกันซ่าหนาวเลย
แต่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 
โอ้
เอ้ยมันจะมีอะไรต่อ
จักสนามีหรือบ่มีหรือผู้นี้
เย่ตุ๋ยตุ๋ย
ไม่รู้
ตุ๋ย
เราจะถ่าให้โลกใบใหม่เกิดมาคนละล่ะ
ตุ๋ยยิ้มยังตุ๋ย
ไม่มี
ตุ๋ยยิ้มยัง
ที่ไหนก็ไดโนเสาร์
ตุ๋ยยิ้มยังตุ๋ย
แมวเสาร์ก็ว่าพ่อกันซ่าหนาเนี่ย
ตุ๋ย
มีอยู่ไดโนเสาร์
ตุ๋ยยิ้มยังตุ๋ย
เอามี
อืมไม่มีอ่ะ
ตุ๋ย ตุ๋ย ตุ๋ย
เอินเขาว่าอีหยังต่อยต่อย
ตุ๋ย ตุ๋
สั่ง
เฮ้ย
สั่งแต่ความดีไว้ให้คนนับถือสั่นให้คน
ต่ออีกหนึ่งต่อย
ให้คนมองหาสั่นความดี
ต่อย ต่อยต่อย
เห็นแบบความดี
ต่อยอิ่มแล้ว
ผู้ใดดีคนผู้นั้นก็จมหาคนตายไป
เฮ้ยเด็ดเด็ดเด็ด
หนูอย่าทำลูก
นะ เพิ่นก็เพิ่นก็ว่า
ตุ๋ย
เอองานน่าก็ดีแท้ผู้คนตายไป
ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย
นี่ทำนี่แหละ ความดีแก
ไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปมันก็แบบ
ตุ๋ย
เอามันมันก็แบบหาเซลล์ให้มันเกิดขึ้นมาใหม่อยู่แต่ว่าคนมันเกิดมาใหม่บ่ได้เด้คนที่ตายไปแล้วอะ
เอา ก็นี่เด็กเกิดขึ้นมาทดแทนเสียเนี่ย
ก็นั่นล่ะคนใหม่เกิดเกิดขึ้นมาแต่ว่าบ่แม่นคนเก่า
เลี้ยงแอร์เสีย
มันฟื้นขึ้นมาบ่ได้แล้ว
เวียน เวียนผู้ใดนึกถึงโดดมาแล้วหรอวะ
อืม เดี๋ยวมือมาจับให้
เอาว่าเหลือไว้แต่ความดีแล้วความดีความงามนะไว้ให้คนนับถือโอ้ยคนนั้น
พี่ดำ
ให้คนจมหา
พี่ดำอ่ะ มันดำพี่ดำ
แม่นว่า
มาบุญอะไรเนี่ย
พี่ดำอ่ะ
หาหอม
เดี๋ยวต่อไปก่อน
ครับครับครับ
นี่มากินไหม
อิ่มละ เผ็ดเนาะ
เหลืออยู่ประมาณ
อิ่มกัน
ยานแสบท้องล่ะ
ครึ่งโลเนี่ยเผ็ดเผ็ดแค่พูด
หนูไม่กินแล้ว
ห่วยตำบักพริกสามสิบเม็ดเนาะเป็นไง
อืม
เบิดถุงเลยเศร้าบาท
หมาไปอีกแก้วหมา
จำบักพริกผู้บาท
อืม อืมครับขอบคุณมากครับ
ขอเป็นผม
คลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม อันนี้คือ หนึ่ง หนึ่งลิ้นงัว
เล่นอะไร
เยี่ยงก่อนหนึ่งลิ้นงัว เยี่ยงก่อน
สมุนไพร
สมุนไพร อืมฝากให้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับผมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย